ครับสวัสดีครับ พี่ๆนะนะ น้องๆที่ เพิ่งหัดเลี้ยงบอนกระดาษด่างนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวเกี่ยวกับการ ช่วย น้องเจ้าบอนกระดาษด่างที่ เกิดจาก โรค รากเน่า ใบใบเฉานะครับ วันนี้ครับ จากประสบการณ์ที่ผม เลี้ยงบอนกระดาษด่าง มาก็ ยังไม่ถึงเดือนนะครับแต่ก็ พอมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ ผม ได้ซื้อบอน ต้นบอนกระดาษด่างมา แล้วก็ไข่มันมาด้วยนะครับ ไอ้ ต้นที่ เพาะเป็นไข่แล้วนะครับ ก็จะ โตตามปกตินะครับ แต่ ไอ้ต้นที่ผมซื้อมาเป็นต้นเลยนะครับ มันได้เกิดใบเฉานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ มันจะมีใบ ใบด่างเขียวแต่ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับกับใบ ใบเหลืองนะครับ ผมซื้อมาผม ตอนนั้นผมยัง ดูแลไม่เป็นนะครับ กลัวมันจะตายเอา น้ำลดให้มันเยอะเกินไปแล้วเอาไป ไว้ใน ที่แจ้งนะครับฝนตกใส่อีก <laughs> ทีนี้ รากเน่าเลยครับ ไข่นี่ผมเอามาบีบดูเละตุ้มเป๊ะไปเลย เหลือแต่โคนนะครับ เหลือแต่โคนเลยใบนี่เฉาตายไปเลยครับ ส่วน มันจะเหลือแต่ใบที่ใบขาวนะครับแต่ผมเอา ทิ้งไว้ ยังไงก็ไม่ขึ้นยังไงใบก็ค่อยๆเฉาลงเฉาลงจนในที่สุดก็ ทนไม่ไหวครับผมเลย ตัดสินใจตัดทิ้งเลยครับ ซื้อมาก็ ค่อนข้างจะแพงครับแต่ไม่ขอบอกราคานะครับ อ่า เนี่ยครับ ต้นนี้ นะฮะ อ่า ดูนะครับ ไอ้ ตรงโคนมันยังมีปูนแดงอยู่นะอันนี้เป็นใบที่ออกใหม่นะครับ เนี่ยครับก็จะมาลุ้นด่างอีกทีนะครับ ผมนึกว่าไม่รอดแล้วนะครับต้นนี้ซื้อมา ต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ไอ้ต้นนี้ก็ เกิดจากไข่นะครับแต่ยังไม่ ยังไม่บานยังไม่ออกใบเลยนะครับกำลังขึ้นหลอดครับ นะครับซื้อมาวันที่เก้ากรกฎาคมพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็เก็บจะ หนึ่งเดือนแล้วครับ ส่วน ต้นนี้ ก็ออกจากไข่ครับซื้อไข่มา อ่า นะครับ ต้นนี้ก็จะสวยนะครับก็ จะมีใบด่าง ใบด่างนิดๆนะครับ ครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงไปครับให้มันโต ส่วนต้นนี้ครับ พี่เขาแถมมาให้ ก็ด่างเหมือนกันนะครับ ค่อยๆด่างนะครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการรักษานะครับ ส่วนวิธีการรักษา ไอ้โรครากเน่านี้ ผมจะใช้ อ่า ไฮโดรเจนนะครับ เพียวๆเลยครับ ผมจะไม่ผสมน้ำเลยครับ เอา ลำต้นมัน มาล้างให้สะอาดเลยนะครับ เนี่ยครับ เอามาล้างน้ำให้สะอาด ตัดไอ้ส่วนที่เน่าทิ้ง ตัดทิ้งไปเลยครับส่วนที่มันเน่า ครับผมจะใช้ ไฮโดรเจน เพียวๆนะครับ เอามา ใส่เทใส่แก้วนะครับแล้วก็ เอา หัวที่ มันเน่า ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับมาแช่ ลงใน ไฮโดรเจนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ นำออกมานะครับ แล้วก็ใช้ ปูนแดงครับ ใช้ปูนแดง ป้ายตรงแผลที่ เรา ตัดออกนะครับ ทุกที่เลยครับผมจะเอาป้ายทุกที่เนี่ยแม้แต่ตอผมก็ป้ายครับเนี่ย ยังมีคนแดงๆอยู่เนี่ยผมเอาปูนเข้าป้ายไว้ ส่วนใบนี้มันกำลังงอกออกมาได้ไม่เกินสี่วัน ห้าวันเนี่ยครับ ตอนที่ผม ตัดใหม่ๆผมก็จะเอาเข้าตู้อบไว้นะครับ ไม่ใส่เนี่ยกระป๋องเนี่ย เอาฝาเขาปิดไว้เฉยๆ ส่วน ส่วนที่ ใช้ ใช้ในการ ใส่กระป๋องก็ไม่มีอะไรครับผมใช้แต่กากมะพร้าวครับแช่น้ำ เอากากมะพร้าวแช่น้ำก็ใส่ไปในกระป๋องครับ ไม่ต้องแช่นานครับผมเอา เอาแช่แล้วผม บีบน้ำออกให้พอหมาดนะครับเอาใส่เข้าไปแล้วก็ เอาต้นที่เรา ตัด แล้วเอาปูนแดงเข้าป้ายไว้ครับ เอาเข้าใส่ลงไป แล้วก็เอาฝอย มะพร้าวเนี่ยครับ ถมเลยครับประมาณสัก หนึ่งเซนนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ในร่มเนี่ยครับประมาณ สามวันสี่วันมาดูได้เลยครับรับรองงอก เนี่ยครับ ผมเพิ่งเอาออกจาก จากกระป๋องมานะครับเนี่ยต้นนี้เลยประมาณนี้เลย ครับ ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้รับรอง งอกครับ ครับจากวันที่ตัดจนเหลือแต่ตอ ใบเผือกใบสุดท้ายถูกตัดไป มันเน่า จนถึงวันนี้ ก็ราวๆสัก สี่วัน เข้ามานะตอนนี้ ได้ประมาณนี้ครับ ตรงตอยังมี ปูนแดง ป้ายคนอยู่ครับ ตัดจนเหลือแต่ตอครับ ไข่เน่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้ โอกาสหน้าถ้ามีอะไรดีๆ ผมจะมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับ สวัสดีครับ